ครับ สวัสดีครับ
เอ่อเมื่อกี้คุณสัญญาเข้าเข้าก่อน <laughs> ค่ะ
อืมให้คุณสัญญาเข้าก่อน
ค่ะอ่าคุณธวัชชัยปตทสผเป็นยังไงคะคุณเชียร์มาทั้งเดือนแล้วขึ้นแล้วนะคะ
ก็ยังดีอยู่นะ
อ่าแล้วดีค่ะ
คือเราก็ได้ของของในราคาที่เอ่อสมควรนะ
ค่ะค่ะ
คือคือคือราคาตรงนี้ก็ถือว่าคือคือก่อนหน้านี้เราก็มองประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถูกไหมกลางๆ
ค่ะค่ะ
เราก็ได้ราคาดีมา ตอนนี้ก็คือมีกำไรแล้วแล้วแต่ว่าจะขายไม่ขายมันปิดแกปแล้วนะครับ
ค่ะ
ตัดสินใจกันได้
ค่ะ
อันนี้ผมผมให้ข้อมูลก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือคือเรื่องของตรงนี้อยู่อยู่ที่ท่านนักลงทุนแล้วว่าจะ realize gain ไหม
จะขายตรงไหนอ่า
ถ้าคุณจะ gain ตามพอร์ตฝรั่งคุณก็จัดการซัก แต่ถ้าคุณไม่
ค่ะ
realize gain ผมจะให้ข้อมูลเพิ่มว่าทางด้านการเปิดเผยข้อมูลของเขาออกมาตอนนี้ก็คือถ้าถ้าเราประเมินในเรื่องของตัวพื้นฐานแล้วเนี่ย
ค่ะ
fair value หลัง X นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงราคาว่าเขาจะ X เท่าไหร่ แต่สัดส่วนที่เขาต้องการได้เนี่ยเอามา
ค่ะ
dilute กับ earning per share เพราะเราวิธีคิด fair value เราใช้ พี อี เอ่อ forecast ข้างหน้าไป
ค่ะ
นะฮะเอ่อราคาหลัง เอ็กซ์ อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดสาม ซึ่งตรงนี้ก็ยังมี เอ่อตัวของเขาเรียกว่า upside อยู่พอสมควร
ค่ะ
นะครับ ถึงเรา หนึ่งเจ็ดสาม นี่คือเล่นราคาปีหน้าด้วยหลัง X เพราะงั้นเนี่ยก็ก็ยังเหลือ upside อยู่พอสมควร แต่อย่าลืมว่าถ้า earning per share ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ X แล้วเนี่ยเขาเอาตัวเพิ่มทุนแล้วไปสร้างรายได้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยตัว พี อี ratio เล่นเท่าเดิมราคาจะต้องสูงขึ้นในอนาคตข้างหน้าอีก อันนี้คุณต้องคิดอีกหนึ่งช็อตนะครับ ต้องรอดูเรื่องของการเพิ่มทุนแล้วเอาเงินไปใช้ได้ประโยชน์อย่างไร
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเป็นเป็นภาพของ long term ละ แต่ short term เนี่ยพวกคุณตัดสินใจกันเองได้ครับ
ค่ะ ค่ะอย่ารอตามเป้าอย่ารอใดๆทั้งสิ้นพอใจตรงไหนก็ว่ากัน
อ่า ก็แล้วแต่ตัดสินใจครับ อันนี้คือคือเราให้ข้อมูลในการตัดสินใจว่าพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมอย่าลืมว่าเราอัปเดตกัน เราเจอกันอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
ทุกทุกอาทิตย์ <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมจะเลือกหุ้นที่ไม่มีความเสี่ยง
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ที่ที่น่ากังวลใจมากนัก
ค่ะแล้ววันนี้คุณธวัชชัยยังแนะนำในการลงทุนปตทสผยืนยืนถือต่อไปใช่ไหมคะ
อืม ก็เล่น speculate ฮะ speculate ฮะคือคือมาถึงตรงนี้ผมแนะนำ speculate แล้วไงฮะ
โอเค อ่า speculate
มาถึงตรงนี้เรา speculate แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าถ้าราคาที่ออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราอย่างที่เราได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็ยังโอเคอยู่
ค่ะ ค่ะ
ราคา fair value ต่างๆ
อืม
มันมันได้ถูกเปิดเอ่อได้ได้ถูกคำนวณออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อืม
พอคำนวณออกมาแล้วคุณคุณก็ลองตัดสินใจกันเอาเองละ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
คือคือคือสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถามว่าตรงนี้คุณซื้อตาม ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
คุณมีกำไรคุณจะขายหรือไม่ขาย
ค่ะ
ผมให้ข้อมูลคุณตัดสินใจ
โอเคสัปดาห์นี้
จบ
แนะนำอะไรต่อคะ
สัปดาห์นี้ผมยังไม่แน่ใจอยู่นะ
เออถ้าไม่มีก็ไม่ต้องให้ก็ได้พี่จะได้ชัวร์
คือ ตอนนี้ SET Index เนี่ยอย่าลืมว่า
ค่ะ
volume การซื้อขายมัน สองพัน ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านนะประมาณสองหมื่น
ค่ะค่ะค่ะ
สองหมื่นสอง สองหมื่น ประมาณถ้าปิดตลาดก็ประมาณ สองหมื่นสองพัน
ค่ะ
แต่ระดับ Index เนี่ยขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงไปสักนิดหนึ่งแล้วก็ขึ้นเป็นเฉพาะรายหลักทรัพย์ด้วย
รายตัวฮะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็เลยมองว่า ถ้าจะณณปัจจุบันนี้ก็คือการเก็งกำไรแล้วก็ภาพของการปรับตัวของ SET Index ถ้าต่ำกว่า หนึ่งสองแปดแปด ลงมาอีกครั้งหนึ่งภาพ medium term มันจะไม่ดีมากๆตอนนี้คือขึ้นมาเหนือหนึ่งสองแปดแปดเราต้องยืนให้ได้ผมกังวลใจในภาพนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ในกรณีที่ที่ SET Index ปรับลงมาอีกผมก็ยังมองว่า support ที่มีนัยสำคัญก็คือหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งสองแปดศูนย์ก็ยังเป็นจุดที่ สามารถที่จะเล่นกันได้เพราะว่าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์นั่นคือ bottom ครั้งที่แล้วแล้วก็เป็นการ rebound double bottom ไป
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราประมาณการ SET Index ใน ไม่แน่ใจว่าผมได้ public ไปอย่างเรื่องของการประมาณการ forecast พี อี ratio
ของ index เหรอคะ
ของ Index ว่าความน่าจะเป็นของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่ คือจริงๆความ
ให้แล้วแต่ลืมแล้วด้วย
ลืมละเดี๋ยวผมก็ต้องเปิด
<laughs>
เปิดไฟล์ให้เอาไหมเราคุยกันเรื่องอื่นแล้วค่อยๆเปิดไฟล์กันดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวบอกอาทิตย์หน้าก็ได้หมดหมดแล้วเวลาของพี่อ่ะ
นะครับ เอ่อ อ้าวหมดแล้วเอาหมดแล้วก็เจอกันอาทิตย์หน้าแล้วกันเนาะแต่
ค่ะค่ะไม่ต้องเปิด
SET Index บวกลบอย่างนี้ไม่เท่าไหร่ถ้าถ้าผมประมาณการนะ
ค่ะ ได้ได้พี่ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ